Dead Rails วันนี้ครับผมจะมาทำรถไฟเป็นแบบ Ghost Rider นะครับ Train Rider ครับทุกคน เอ้ย Ghost Train Ghost Rail <laughs> มาแล้วครับทุกคน หลังจากมีคนดูบอกว่าอยากให้ทำมากๆเลยนะครับ รถไฟที่แบบว่าเป็น Ghost Rider นั่นก็คือแบบมีคบเพลิงแบบว่าเต็มรถไฟเลย เดี๋ยววันนี้ปะเดี๋ยวไปลองทำกัน โดยผมจะเอาอาชีพนักพนันหรือว่าลูกกิ้งสูงไปนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีตังค์เยอะๆในการซื้อคบเพลิงนั่นเองครับทุกคนกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ใครมาใหม่ฝากกดติดตามด้วย เจอกันแน่นอน เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องฟาร์มให้ได้เยอะๆ แล้วก็จัดไปเลยครับ รถไฟ Ghost Rider ของเรา เข้ามาแล้วครับทุกคน ผมก็ได้ซื้อกล่องเสบียงมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่การเริ่มเกมเรานั้นจะง่ายขึ้น ที่เหลือแล้วก็พยายามฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง ก็ได้ซื้อปืนกับน้ำมันงูมาเพิ่มนิดหน่อยนะครับ Play safe ก่อนทุกคน เดี๋ยวไปขายทองก่อน นี่แหละเราจะได้เริ่มปฏิบัติการ รถไฟ Ghost Rider <laughs> เราจะได้เป็นรถ Ghost Rider สักที เอาละสานฝัน Ghost Rider กระสุน เจ็ดสิบสอง นัดน่าจะสู้ไหวอยู่ เราซื้อไฟเลยปะทุกคน ซื้อไฟก่อน เอ้ยแต่เขาต้องให้ซื้อถ่านหินด้วยนี่นาแป๊บนึงนะซื้อถ่านหินสักก้อนนึงก่อน โอเค ที่เหลือก็ซื้ออันนี้เลย ให้หมดเลยครับทุกคนสานฝันรถไฟ Ghost Rider ตั้งแต่ต้นเกม โอ้โหเท่าไหร่วะดิทุกคน เยอะเยอะอยู่นะประมาณห้าหกอันละ น่าจะห้าอันได้อยู่อุ๊ยกระเป๋าเต็มแป๊บนึงนะ ผมจะต้องขนไปไว้ที่ตรงนี้ก่อน กระเป๋าเต็ม อ่ะเดี๋ยวติดเลยแล้วกันทุกคน ตามที่ทุกคนอยากให้ทำเหลือเกิน โอเค แท่งที่สองต่อไปก็แท่งที่สาม ตรงป่ะทุกคน อู้เกือบตรง มาแท่งที่ห้า อู้ได้ เราได้มาหลายแท่งอยู่นะนี่ อุ้ยหกแท่งเลยเหรอทุกคน แค่เริ่มมาก็หกแท่งละ อุ้ยเจ็ดแท่ง <laughs> แค่ต้นเกมก็เจ็ดแท่งแล้วรถไฟรถโกสต์ไรเดอร์ โอเค ได้แค่เจ็ดแท่งนะครับ นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ <laughs> ตอนแรกว่าใส่สักสามก้อนไม่เป็นไรทุกคนปะเดินทางนะครับกับกระสุนเจ็ดสิบสองนัดน่าจะได้อยู่ อุ้ยม้ายูนิคอร์นทุกคนเดี๋ยวนะ เราได้ม้ายูนิคอร์นมา ติดไว้ก่อนเลย ทุกคนผมเจออาชญากรผมได้ม้ายูนิคอร์นมาโคตรโชคดีอุ้ยโชคดีจัดทุกคนนี่แหละหนทางรวยของเรามาแล้วม้ายูนิคอร์นเราจะต้องเก็บไว้อย่างดีอย่าให้เขาตาย ห้ามให้เขาตายเด็ดขาด เก็บไว้ให้ดี ประมาณนั้นทุกคนอุ้ยโชคดีว่ะแค่แบบต้นเกมมาก็เริ่มจะรวยละ คือแบบหนทางรวยแล้วเริ่มมาแล้วครับ กับม้ายูนิคอร์น <laughs> ม้ายูนิคอร์นมาละ มาครับทุกคนถึงจุด save แรก ไหนดูซิว่าเรามีอะไรขายบ้าง น่าจะมีโจรแล้วก็ม้ายูนิคอร์นนี่แหละ ซึ่งเราผ่านหมู่บ้านซอมบี้มาแล้วครับทุกคน โอ้นี่ไงสองร้อยห้าสิบแล้วก็ อ่าเท่าไหร่ไม่แน่ใจ กับอีกห้าบาทนะครับ <laughs> โคตรถูกซื้อไว้ก่อน อ่าแล้วก็คบเพลิง นี่แหละซื้อให้ตังค์หมดเลยครับ ไฟเราแบบ เสียตั้งแต่แรกๆเลยแล้วกัน โอ้ โอเคประมาณนี้ก่อน เพราะว่ากระเป๋าเต็ม ไม่ใช่อะไรนะทุกคนกระเป๋าเต็ม <laughs> เดี๋ยวผมจัดการไฟใส่รถก่อน เราจะได้ Ghost Rider ตั้งแต่วันนี้เลยทุกคน มันหนักเหรอวะทุกคนหรืออะไรวะ <laughs> เอา High Roller มา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบแท่ง อุ้ยเหลือเงินซื้ออีกยี่สิบแปดแท่งอ่ะทุกคน สองร้อยแปดสิบบาทอ่ะ โอเค นี่แหละที่ต้องการทุกคนรถไฟ Ghost Rider โอ้ย มาว่ะเออนี่แหละสิ่งที่ต้องการสำหรับด้านหน้า นี่แหละสำหรับที่ต้องการสำหรับด้านหน้าไรเดอร์ของจริงครับ โอ้ยเรียกว่ารถไฟไหม้นะครับ โอเค ซื้ออีก โอ้ Ghost Rider ของแท้น้องรัก มาละ โอเคหลังคาติดแบบนี้เลยครับ นี่ติดให้มันนอนลงไปคล้ายๆกับไฟหน้าตั้งไว้ ประมาณ โอ้ ผมว่าได้แล้วนะทุกคนกับสำหรับไฟ Ghost Rider ทุกคนมาดูฝั่งนี้ดิผมว่ามันได้แล้วนะ รถไฟแบบ Ghost Rider อ่ะผมว่ามันเริ่มได้แล้วแหละแต่ว่าเหลือฝั่งนู้นนะครับที่ยังไม่ใส่ แต่ว่าวันนี้ต้องไปแบบบุกหมู่บ้านซอมบี้ก่อน เดี๋ยวเหลือฝั่งนู้นนะครับที่ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ก่อน นี่แหละฝั่งที่เรายังไม่ใส่ โอ้โหเริ่มที่จะแหลกแล้วครับทุกคน <laughs> ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่า เริ่มที่จะแหลกแล้วป้าทุกคนบุกหมู่บ้านซอมบี้ก่อน เออไปแล้วครับรถไฟ Ghost Rider ลำแรกของเรา โอ้ยใช้เวลาติดตั้งนาน เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนว่ามัน ตอนนี้มันประมาณไหนละ มันเท่หรือยัง โอ้โหแหลกแล้วครับทุกคนคอมแหลก นะครับทำจนคอมแหลกอ่ะโอ้โห นี่นะครับคือรถไฟ Ghost Rider ที่เราทำ เมื่อกี้เลย ให้ทุกคนดูความสวยงามหรือเปล่า ไปไปกันต่ออุ้ยมีม้ามาจากไหนเอ่ย อันนี้คืออะไรอ๋อม้า <laughs> มีม้ามาสองตัวไม่รู้มาจากไหนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เอ้ย เดี๋ยวเอาไว้บนนี้เลย เผื่อได้เป็นเชื้อเพลิงให้เรา <laughs> ป้าทุกคนเราต้องไปหมู่บ้านซอมบี้นะครับเพื่อที่จะหาเสาล่อฟ้า หลังจากที่รถไฟเราแบบเต็มไปด้วยแสงไฟนะครับทำให้คอมแหลกด้วยทุกคนกระตุกงักกะเกิกแล้วตอนเนี้ย นะครับ <laughs> กราฟิกเริ่มไปละโอ้โหเริ่มหน่วงแล้วครับ ใครที่คิดจะทำก็ต้องคอมแรงๆหน่อยนะนี่อัดคลิปไปด้วยนะครับ โอ้โหดูดิทุกคนโคตรสว่างสำหรับรถไฟ Ghost Rider นะครับสว่างมากด้านหลัง สว่างจน เอฟเฟกต์กระตุกแหลกแหลกกระตุกหลัก <laughs> โคตรแหลก ไม่รู้ว่าในคลิปจะแหลกหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าควันท่วมแล้วครับตอนเนี้ย ควันท่วมรถไฟ ควันท่วมแล้ว ดีนะรถไฟยังวิ่งได้ นึกว่ารถไฟจะหนักแต่ก็เริ่มหนักอยู่นะมันจะวิ่งช้าลง โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคน คืนใหญ่แบบนี้ โอ้โหใช่เลย ใช่เลยทุกคน แป๊บนึงนะซอมบี้ขึ้นมา โอ้ซอมบี้ขึ้นมาไวมากคืนนี้ใช่เลยครับ ใช่เลยทุกคน คืนของมนุษย์หมาป่าผมขอเปิดก่อนเลยละกันไม่แวะละ <laughs> โอ้โหยิ่งตกดึกมายิ่งแหลก ทุกคนยิ่งตกดึกมายิ่งแหลก คืนนี้แวะไม่ได้ครับอันตราย อันตรายสุดๆทุกคนเห็นความแหลกในคลิปไหม <laughs> โอ้โหทุกคนดูควันไฟดิ มันเริ่มที่จะกระตุกละ สำหรับคลิปเรา <laughs> เฮ้ยผมเจอเทสลาอยู่ฝั่งโน้นนี่น่าเราสามารถไปเอาหัวกะโหลกมาขายได้นะเอ้ยหัวสมอง ไหนแวะดู General Store ก่อนครับว่ามีอะไรขายให้เราบ้าง มีอุ้ยมีไฟไข่แล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไฟ เดี๋ยวผมจะซื้อไฟให้มันจบๆไป นี่มีไฟไข่แล้วครับด้านในเดี๋ยวผมจะใส่ด้านอีกอีกด้านซ้ายให้มันครบๆเลยนะโอ้โหทุกคนดูโคตรเยอะดูกลางวันแล้วเปลี่ยนมาดูกลางคืนกันบ้างนะครับประมาณนี้เลยครับทุกคนผมก็ถือว่าเยอะแล้วนะแล้วมันก็เริ่มแหลกแล้วตอนนี้ อันนี้คือพูดจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นมันเริ่มแหลกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราใส่ใส่ฝั่งซ้ายให้มันเต็มก่อนดีว่ามันจะแหลกสักแค่ไหนซื้อได้อีกแปดอันนะครับเพราะว่ามีเงินอยู่เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเพราะว่ามันเริ่มไม่ไหวละ โอเคใส่อีกแปดอันก็น่าจะ frame rate drop หมดละ ประมาณนี้เลยแค่นี้ด้านแค่นี้ด้านซ้ายก็สว่างหมดนะครับสำหรับด้านซ้ายนะ ผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะเยอะมากแล้วแหละ ลุงลังไปหมดละรถไฟเราโคตรรกตอนเนี้ย รกรกกับโคมไฟ แล้วอีกสองอันนะครับใส่ใส่ท้ายรถไฟเลยแล้วกันดู โอเคอีกอีกอีกสองอันแบบเอาเป็นไฟท้ายนะครับสองอัน <laughs> รถเราจะได้มีไฟท้ายกับเขาบ้าง โอ้ my god อย่างเยอะ รถไฟ Ghost Rider เยอะจัด Oh my gosh มาลอง test ความแหลกกันนะครับ ว้าว yeah โอ้โหควันดำปี ควันดำปีทุกคน เหมือนรถไฟไหม้อะตอนนี้ <laughs> ให้ทุกคนดูด้านหลังนะครับ ว่าควันมันเยอะสักแค่ไหน มลพิษทางอากาศ คือแบบเต็มระบบอะตอนนี้ ไม่ไหวว่ะทุกคน มันเยอะไปบางทีอะ เราจะถึงไหมดิหมู่บ้านซอมบี้กับรถไฟไหม้เรา รถไฟแบบไฟไหม้ โอ้โหทุกคน เชื้อเพลิงหมด เชื้อเพลิงหมดทุกคนเชื้อเพลิงหมด เชื้อเพลิงหมดครับเชื้อเพลิงหมด ผมจะต้องเติมเชื้อเพลิงแล้วไปต่อ โอ้ my god เชื้อเพลิงหมดทุกคนอย่า แล้วเจอมนุษย์หมาป่าด้วยทุกคนมนุษย์หมาป่าเข้ารถเราแล้วเรายิงไม่ได้ โอ้โหโอ้โหเรื่องนะผมอาจจะต้องสู้กับมนุษย์หมาป่าก่อน โอ้โหเชื้อเพลิงหมดครับทุกคนเมื่อกี้จอดเติมเชื้อเพลิงเมื่อกี้จอดเติมเชื้อเพลิงแล้วแบบมนุษย์หมาป่ามันขึ้นมาพอดี มันจะต้องยิงหัวก่อน โอเคโอ้ค่อนข้างที่จะแรงมันต้องรับมือกับมันก่อนนะครับยิงหัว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 อุ้ยออกมาสลับอุ้ยขี่ม้าขี่ม้ามันมันล้มมันล้มแล้วมันก็หายไปโอ้เลือดเหลือน้อยมากเลยเลือดอยู่ขีดแดง <laughs> พระเจ้าช่วยโอ้ยสองหมื่นแปดร้อยเมตร โอ้ยชีวิตกับการเล่นรถไฟ โอ้ย โคตรมันครับทุกคน <laughs> เอาล่ะครับทุกคนใครที่อยากคอมแหลกหรือมือถือแหลกก็ลองไปทำตามได้นะครับทุกคนแล้วก็ผมทำให้ดูแล้วนะครับรถไฟ Ghost Rider นั่นเองครับ <laughs> ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับผลงานรถไฟ Ghost Rider ที่ผมทำให้คนดูนะครับฝากกดติดตามด้วยเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย